นายนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญในเรื่องของทรัพยากรทางทะเลเนื่องในวันทะเลโลกค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็บอกว่าอยากจะให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงภาคประชาชน มีส่วนร่วมกันในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และก่อให้เกิดการฟื้นตัวมีการตั้งเป้าเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์เอาไว้ด้วย แต่ในรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมประเด็นอื่นที่น่าสนใจในสรุปข่าวรอบวันกันค่ะ
นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานกดปุ่มปล่อยทุ่นกักขยะพร้อมกัน 7 พื้นที่เนื่องในวันทะเลโลก 8 มิถุนายนภายใต้ธีมนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนของมหาสมุทรโดยร่วมกับองค์กรระหว่างประเทศและพันธมิตรภาคเอกชนที่ช่วยสร้างนวัตกรรมไปใช้ในการฟื้นฟูปกป้องธรรมชาติทางทะเลและชายฝั่งที่กำลังเสื่อมโทรม โดยนายวราวุธได้ออกมาเรียกร้องผู้นำทั่วโลกร่วมกันปกป้องและฟื้นฟูทะเลให้ได้30%ของพื้นที่ภายใน 10 ปีข้างหน้าให้เป็นเขตปกป้องระบบนิเวศทางทะเลที่ปลอดภัยจากการตักตวงประโยชน์ของมนุษย์ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเผยได้พูดคุยกับปลัดกระทรวง